วิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรีจัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นและโครงการออมสินสารพัดช่างสารพัดอาชีพ ฝ่ายปกครองเมืองแกลงจังหวัดระยองระดมกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ต่อเนื่องสามารถรวบเครือข่ายกว่า10รายพร้อมของกลาง เกิดปัญหาจากความไม่เข้าใจกันระหว่างผู้คนในชุมชนเกี่ยวกับภารกิจของจิตอาสาเฝ้าระวังช้างป่าที่ต้องไล่ช้างจากพื้นที่หนึ่งเข้าไปอีกพื้นที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนจันท์ทันข่าวนะคะ วันนี้วันพุธที่ 11 กันยายน 2567 รับชมกับดิฉันปรมาผลอุดมค่ะเดี๋ยววันนี้ข่าวแรกของเรานะคะจากทางวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรีที่วันนี้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นและโครงการออมสินสารพัดช่างสารพัดอาชีพค่ะ วันนี้ที่ห้องประชุมชั้น 2 อาคารอเนกประสงค์วิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรีนางพัฒนันภูแก้วผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรีเป็นประธานในการมอบประกาศเกียรติบัตรโดยมีคณะผู้บริหารครูเจ้าหน้าที่และแขกผู้มีเกียรติร่วมแสดงความยินดีค่ะ ซึ่งในการจัดโครงการครั้งนี้ทางนางสาวชนลดาสุขทรัพย์ผู้อำนวยการเขตธนาคารออมสินเขตจันทบุรีและนางชวพรเทพรักษาผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาท่าแฉลบได้ร่วมเป็นเกียรติในพิธีพร้อมได้แนะนำนักศึกษาเกี่ยวกับการขอสินเชื่อกับธนาคารออมสินในการดำเนินธุรกิจหรือประกอบอาชีพที่ตนเองได้เรียนและมีความถนัดหลังจากจบการศึกษาจากวิทยาลัยสารพัดช่างไปแล้วค่ะ โดยในวันนี้ได้มอบประกาศเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาที่จบหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นและโครงการออมสินสารพัดช่างสารพัดอาชีพประกอบไปด้วยสาขาวิชาผ้าและเครื่องแต่งกายสาขาอาหารและโภชนาการสาขาวิชาตัดผมชายสาขาวิชาเสริมสวยและสาขาวิชานวดแผนไทย ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษานะคะที่จบหลักสูตรทั้งสิ้น 75 คน วันนี้ก็เป็นการจัดพิธีค่ะมอบเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาที่จบในหลักสูตรค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปชมบรรยากาศสำหรับการจัดงานบริจาคโลหิตที่หอประชุมรำไพพันนี โดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพันนีร่วมกับศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลพระปกเกล้าร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี และนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักศึกษาร่วมกันสร้างสรรค์ค่ะ
วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศงานบริจาคโลหิตที่หอประชุมรำไพพรรณีกันครับ โดยกองพัฒนานักศึกษาเขาเชิญชวนน้องๆ รวมไปถึงบุคลากรของมหาวิทยาลัยมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ สู่การให้ที่ไม่ต้องลงทุน เพียงแค่เราตั้งใจจริงและมีสุขภาพที่ดี พักผ่อนเพียงพอ ก็จะสามารถช่วยต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยได้อีกหลายคน โดยในวันนี้พี่ๆจากศูนย์รับบริจาคโลหิต โรงพยาบาลพระปกเกล้า ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี ได้มาให้บริการนอกสถานที่กันถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีกันเลยครับ มาดูกันว่าน้องๆแต่ละคนเขามาบริจาคกันเป็นครั้งที่เท่าไหร่กันแล้วบ้าง
ค่ะ
บริจาคครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกค่ะ
น่าจะครั้งที่ 6 นะครับ
หลายครั้งแล้วครับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่แบบรู้สึกมีความสุขพร้อมกันค่ะ
ตื่นเต้นค่ะครั้งแรก อยากบริจาคหลายครั้งแล้ว
ก็ช่วยเหลือคนที่ต้องการเลือดมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าอยากบริจาคเลือดให้แบบคนที่เขาต้องการเลือด เพราะว่าหนูก็บริจาคประจำอยู่แล้ว
เลือดของหนูมันสามารถให้ได้ทุกกลุ่มเลยอะค่ะ มันมีประโยชน์มาก
ก็หวังว่าเลือดหนูจะเอาไป ให้ชีวิตคนต่อได้ค่ะ
ใช่อยากบริจาคอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอายุเพิ่งถึงเคยเห็นมันเขาไปบริจาคที่โรงเรียน แต่ว่าไม่มีโอกาสได้บริจาคเพราะว่าอายุไม่ถึง ตรงมหาลัยมีตรงนี้แล้วมันได้ชั่วโมงด้วยก็เลยรู้สึกว่าเรามาบริจาคดีกว่าแล้วก็เหมือนได้ทำบุญด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าชอบทำบุญด้วยค่ะ
ได้เยอะอยู่นะพี่ว่าเราก็เป็นคนที่ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่อะพี่เลือดเราก็ปกติก็ให้คนได้เยอะพี่ช่วยคนได้เยอะอยู่พี่ บริจาคเลยครับ คนที่ว่าไม่ได้ กินเหล้าสูบบุหรี่ก็มาบริจาคนะพี่ เพราะมันดีครับให้คนอื่นได้ด้วยครับ
มีอุบัติเหตุหรือมีเหตุการณ์อะไรที่แบบเลือดไม่พอก็ช่วยคนอื่นได้
น่าจะได้ประโยชน์จากหลายคนที่เขาต้องการเลือดอะค่ะแบบอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
ก็คิดว่าถ้าสมมติแบบเขามีความจำเป็นต้องการเลือดเราก็ดีใจที่ว่าเลือดตรงนี้ของเรา ได้ถึงมือเขาอะค่ะก็ เราก็หวังว่าเขาจะ ปลอดภัย <laughs>
ก็ถ้ามีโอกาสก็บริจาคค่ะ
อยากให้ทุกคนมาช่วยกันบริจาคเลือดค่ะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะให้กับคนอื่นที่เขาต้องการเลือดจากเรา
อ๋อใช่ค่ะเพราะบางครั้งถ้าไปโรงพยาบาลเงี้ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกด้วยอะไรด้วย
คิดว่าจะมาทำอีกแน่นอนค่ะติดใจค่ะ
ครับผมอยากให้มหาวิทยาลัยจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ไหมฮะ
อยากค่ะอยากให้มีทุกปีเลยค่ะหรือปีหลายๆครั้งก็ได้ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะครับที่น้องๆของเรานอกจากเรื่องการศึกษาเล่าเรียนแล้วยังมีใจช่วยเหลือผู้อื่นเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่พลาดกิจกรรมในครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจไปครับเพราะกิจกรรมดีๆแบบนี้ทางกองพัฒนานักศึกษาจะนำมาให้เราชาวราชภัฏรำไพและพื้นที่ใกล้เคียงได้มีส่วนร่วมกันอีกอย่างแน่นอนติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ที่เพจมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีครับ
ถัดจากเรื่องของนักเรียนนักศึกษานะคะไปชมวิถีชีวิตของคุณยายวัย 81 ปีกันบ้างนะคะซึ่งคุณยายเป็นชาวบ้านเสม็ดงามค่ะที่จะเก็บผักผลไม้พื้นบ้านมาขายในตลาดเช้าขายในราคาถูกๆนะคะโดยเริ่มต้นกำละ10 บาทเท่านั้นเองค่ะ
คุณยายกฤษณาเวชการี อายุ 81 ปี ชาวบ้านเสม็ดงาม ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ได้นำผักผลไม้พื้นบ้าน ทั้งที่ปลูกไว้เองได้แก่ มะกรูด ข่าอ่อน ข่าแก่ ในบางครั้งก็จะมีกล้วย ตะไคร้มาขายด้วย ส่วนผักผลไม้ที่เก็บตามแหล่งธรรมชาติเช่น ผักบุ้งนา ผักบุ้งจีน มะพร้าว เมื่อเก็บได้ก็จะนำมาขายบริเวณหน้าร้านค้า ริมฟุตบาทตลาดสวนมะม่วง ในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้า ถึง 9 โมงครึ่งโดยประมาณ โดยเสียค่าเช่าที่วันละ 20 บาท
ขายผักตรงนี้แล้ว ยายมีอาชีพอะไรอีกไหมคะ
ก็ไม่มีอาชีพอย่างอื่นแล้วตอนนี้แต่ก่อนนะมีทอเสื่อเดี๋ยวนี้ไม่ทอแล้ว
ผักนี่ขายยังไงอะคะ
กำละ10 บาท
ทุกอย่าง10 บาทมะพร้าวอะคะ
มะพร้าว20
มะพร้าว20
มีผักบุ้งพวกเนี้ย มีผักบุ้งมีข่ามีตะไคร้ธรรมดามีตะไคร้
ผักที่เอามาขายเนี่ยเอามาจากไหนคะ
จากบ้านหมู่บ้าน
ปลูกเองเหรอคะ
ปลูกกันเองมาเพื่อนบ้านบ้างมีกล้วย
มาตั้งแต่กี่โมงอะคะ
มาก็6 โมง
มาตั้งแต่6 โมงแล้วเก็บกลับบ้านกี่โมงคะ
กลับบ้านก็9:30มั่ง10 โมงมั่ง9:30
ใครมาส่งขายของคะ
มาเอง
มาเองมารถอะไรอะคะ
มารถซาเล้ง
ซาเล้งอ๋อขี่มาเองเลยเหรอคะอ๋อ แล้วผักที่เอามาเนี่ย นอกจากที่เห็นวันนี้แล้วมีอะไรอีกไหมคะนอกเหนือจากที่ไม่ได้เอามาขายวันนี้มีกล้วย
มีกล้วย มีกล้วยมีผักบุ้งนาธรรมดาผักบุ้งนาเยอะวันนี้ไม่ได้เก็บ
ค่ะ
แล้วก็ขาตะไคร้มีอย่างแค่เนี้ย
ค่ะ
มะพร้าวบ้างของญาติบ้านของเพื่อนบ้าน
ขายทุกวันหรือเปล่าคะ
ไม่ทุกข์ก็มีก็มาไม่มีก็ไม่ได้มา
อ๋อมีก็มาไม่มีก็ไม่ได้มาค่ะ
บางวันก็ไม่มี
ค่ะ
ของ ถ้ามีของก็มาไม่มีของก็ไม่ได้มา
เสียค่าเช่าที่ไหมคะขาย
เสีย20 บาท
อ๋อวันละ20 บาท ผักอะไรขายดีคะ
ผักบุ้ง
คุณยายกฤษณาเล่าว่าเดิมประกอบอาชีพทอเสื่อ ปัจจุบันอาศัยอยู่เพียงคนเดียว จึงมีรายได้จากการค้าขาย วันไหนที่เก็บผักได้ก็จะขี่รถพ่วงออกบรรทุกมาขาย ในส่วนที่เป็นผักจะขายในราคาถูกๆ กำละ10 บาท ส่วนมะพร้าวลูกละ20 บาท นอกจากนี้ คุณยายยังได้นำภูมิปัญญาชาวบ้านที่ได้มาจากปู่ย่าตายายทำสมุนไพรทาแก้ปวดเมื่อยด้วยตนเอง โดยการนำพืชผักสมุนไพรพื้นบ้าน อาทิ ขมิ้นอ้อย ขมิ้นชัน หัวข่า หัวกระทือ หัวตะไคร้ เถาวัลย์มงคล เปลือกไม้ลาย ลูกมะกรูด พิมเสนและการบูร มาเคี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวให้ออกยา แล้วนำมาขายในราคาขวดละ 50 บาทอีกด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อกับคนจันท์ทันข่าวค่ะ
กำหนดการพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูอนุกูลธรรมภานี กิตติ กิติยาโน อายุ 74 พรรษา 54 อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองบัว วันที่ 8 ถึง 15 กันยายน 2567 สวดพระอภิธรรมเวลา 19:30 น.วันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 เวลา 15 นาฬิกา พระราชทานเพลิง ณ เมรุชั่วคราว วัดหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ขอบพระคุณทุกท่านในนามศิษยานุศิษย์พร้อมด้วยชาวบ้านหนองบัว
ติดตามข่าวกับคนจันท์ทันข่าวกันต่อนะคะ จังหวัดระยองค่ะ ฝ่ายปกครองเมืองแกลงจังหวัดระยองได้ระดมกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สามารถรวบเครือข่ายได้กว่า 10 รายพร้อมกับของกลางค่ะ ช่วงเช้ามืดวันนี้นายกันตพลสุขสงฆ์นายอำเภอแกลงจังหวัดระยองได้สั่งการให้นายจุมพลการจนะเทียนศรีปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนำชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อยอำเภอแกลงชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองตำบลและสมาชิกอส.อำเภอแกลงเข้าตรวจค้นเป้าหมายยาเสพติดในพื้นที่ตำบลทางเกวียนและตำบลกระแสบน หลังจากที่สืบทราบมาว่ามีการพัวพันกับยาเสพติดค่ะ ซึ่งการตรวจค้นครั้งนี้สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น 14 ราย พร้อมกับของกลางยาบ้า 319 เม็ด ไอซ์ 3.6 กรัม นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.แกลงดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ โดยท่านนายอำเภอแกลงได้กล่าวถึงการปฏิบัติการครั้งนี้ว่าเป็นไปตามนโยบายของนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองที่ให้แต่ละอำเภอระดมกวาดล้างยาเสพติดปราบปรามการค้ายาเสพติดในชุมชนหรือในตำบลโดยให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหาข้อมูลผู้เสพผู้ค้าในพื้นที่จนมาสู่การปฏิบัติการฝ่ายปกครองเมืองแกลงกวาดล้างยาเสพติดโดยจะเข้มงวดระดมกวาดล้างอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากปัญหายาเสพติดมีอีกหนึ่งปัญหานะคะที่เรื้อรังแก้ไขไม่ได้ต้องพูดแบบนี้เลยว่าไม่ได้สักทีในเรื่องของปัญหาช้างป่านั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้เกิดความไม่เข้าใจตรงกันขึ้นนะคะ เป็นความไม่เข้าใจกันระหว่างผู้คนในชุมชนกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะเกี่ยวกับภารกิจของจิตอาสาเฝ้าระวังช้างป่าที่เขาจะต้องทำการขับไล่ผลักดันช้างป่าจากพื้นที่หนึ่งจากสวนหนึ่งไปยังอีกพื้นที่หนึ่งค่ะ นายยุทธนาพ่วงกระแสชุดจิตอาสาเฝ้าระวังช้างป่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วเปิดเผยถึงภารกิจเฝ้าระวังขับไล่ผลักดันช้างป่าในพื้นที่ตำบลช้างทูนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด โดยบอกว่าจิตอาสาทุกคนนะคะที่มาปฏิบัติหน้าที่เข้ามาทำด้วยความสมัครใจเนื่องจากเป็นคนในชุมชนจึงอาสาเข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วที่มีกำลังเจ้าหน้าที่น้อยเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอกับการดูแลแก้ปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ได้อย่างทั่วถึง โดยจิตอาสาทุกคนค่ะเสียสละทั้งแรงกายแรงใจทุนทรัพย์และเวลาแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแต่ก็มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านมีความสุขกับการทำงานแต่ว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วค่ะเป็นปัญหาจากความไม่เข้าใจกันระหว่างผู้คนในชุมชนอย่างเช่น ไล่ช้างจากพื้นที่หนึ่งไปเข้าอีกพื้นที่หนึ่งก็จะถูกต่อว่าจากชาวบ้านบางราย ชาวบ้านบางคนก็ไม่ให้ความร่วมมือไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปไล่ช้างในสวนของตนเอง นางนุน้อยคำซึ่งเป็นชาวบ้านที่เดือดร้อนจากช้างป่าบอกว่าตนเองเนี่ยยินดีนะคะที่จะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาพักผ่อนเฝ้าระวังช้างป่าในสวนได้ตลอดเวลาเพราะช้างป่าชอบเข้ามาในสวนของตนเองอย่างน้อยก็คิดซะว่าดีกว่าต้องเฝ้าระวังด้วยตัวเองค่ะขณะที่ชาวบ้านสวนอื่นบางสวนเนี่ยเขาไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในสวนของตนเองเลย เรื่องนี้เนี่ยก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างชาวบ้านและชาวบ้าน รวมถึงความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ซึ่งทางด้านนายยุทธนาซึ่งเป็นชุดจิตอาสาเฝ้าระวังช้างป่าบอกว่าตนเองเนี่ยทำหน้าที่ปฏิบัติงานตามคำสั่งของอุทยานในการผลักดันช้างป่าแม้ว่าการทำงานการปฏิบัติหน้าที่นี้เนี่ยจะเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายแต่ก็ยินดีที่จะปฏิบัติบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็น้อยใจเหมือนกันนะคะน้อยใจมากๆด้วยท้อใจด้วยแต่ก็ยังยืนยันที่จะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ อยากจะฝากถึงชาวบ้านเหมือนกันว่าอยากจะให้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และจิตอาสาว่าเขาก็ไม่สามารถจะไปบังคับช้างจะไปบอกให้มันหันซ้ายหันขวาเนี่ยเขาก็ทำไม่ได้นะคะ ทำได้เพียงแค่พยายามเฝ้าระวังเพื่อลดการสูญเสียทรัพย์สินและผลผลิตทางการเกษตรให้กับชาวบ้านให้ได้มากที่สุดอยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกันช่วยกันป้องกันเฝ้าระวังช้างป่าให้ได้ผลลดการสูญเสียให้มากที่สุดอย่าคิดแค่ว่าจะไล่ช้างจากสวนหนึ่งไปยังอีกสวนหนึ่งแต่นี่เป็นการไล่เพื่อให้ช้างกลับเข้าสู่ป่าให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ทางด้านนายกอบต.ช้างทูนนายเกษมมั่นคงนะคะก็เปิดเผยว่าทางอบต.อยากจะให้อุทยานและเจ้าหน้าที่ช่วยกันบล็อกโขลงช้าง 8-9 ตัวไม่ให้ขึ้นเขาเทพซึ่งเป็นเขากลางหมู่บ้านหมู่ที่ 4 ที่บ้านช้างทูนและบ้านหนองมาดเขตรอยต่อระหว่างตำบลหนองบอนตำบลสตออำเภอเขาสมิง เนื่องจากว่าเขาเทพมีพื้นที่สวนชาวบ้านและบ้านพักอาศัยอยู่โดยรอบอีกทั้งยังเป็นพื้นที่ป่าชุมชนอีกร่วม200ไร่หากช้างขึ้นเขาเทพไปแล้วเนี่ยจะไม่ยอมออก กลางคืนจะลงจากเขาเทพเข้ามาหากินในพื้นที่เกษตรของชาวบ้าน แล้วก็จะอาศัยอยู่ครั้งละนานๆจนชาวบ้านไม่กล้าออกไปใช้ชีวิต ไม่กล้าออกไปกรีดยางพาราทำสวนใดๆเลย ต้องการให้เจ้าหน้าที่บล็อกช้างโขลงนี้เนี่ยบล็อกช้างป่าให้ขึ้นไปทางเขาสลัดใดแทนอย่ามาตรงเขาเทพ เพื่อแก้ปัญหาช้างป่าที่บ้านช้างทูล แต่เรื่องนี้นะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานโดยนายสุทนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วก็บอกว่า เจ้าหน้าที่ไม่สามารถบล็อกเส้นทางของโขลงช้างป่าได้ เพราะแถบเขาสลัดใดก็มีพื้นที่สวนของชาวบ้านโดยรอบเหมือนกัน ซึ่งจะต้องนัดประชุมกับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง เพื่อช่วยกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อลดความเสียหายด้านทรัพย์สินและผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงที่สำคัญค่ะ ลดความขัดแย้งระหว่างชุมชนอีกด้วยนะคะ ช่วงนี้พักกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ามีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากกันค่ะ
ภาพสะท้อนชีวิตจริงที่สังคมยังไม่เคยเห็น เราเหมือนแสงไฟส่องนำทางให้เข้าถึง ให้เห็นในสิ่งที่ขาด ให้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยได้รับ ภาพสะท้อนของชีวิตจริง เมื่อคุณมองชีวิตในแบบที่เรามอง พบกับรายการมองชีวิต ทุกวันอังคารในคนจันท์ทันข่าว และสื่อออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม โดย CTV จันทบุรี หากท่านอยากร่วมเป็นไฟส่องทาง มองชีวิตที่ยังขาดเพื่อให้ทุกชีวิตได้รับการเยียวยาและบรรเทา ติดต่อเรา 039-311-749 หรือส่งข้อความได้ทางแฟนเพจ CTV จันทบุรี
วันนี้ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ เป็นประกาศเรื่องของการสำรองน้ำนะคะ จากทางกปภ.สาขาจันทบุรี โดยวันที่ 12 กันยายนนะคะ เวลา 21 นาฬิกาไปจนถึงวันที่ 13 กันยายนเวลาตี 4 4 นาฬิกาเนี่ยนะคะ น้ำจะไม่ไหลนะคะ น้ำไหลอ่อนถึงไม่ไหลค่ะ ในพื้นที่ของตำบลท่าช้างทั้งหมดโอ้ตำบลท่าช้างทั้งหมดเลยนะคะ 12 กันยายนค่ะ ตั้งแต่ 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่ม ไปจนถึงวันที่ 13 กันยายนในคืนเดียวกันนะคะ เวลาตี 4 ค่ะ 4 นาฬิกานะคะ น้ำจะไหลอ่อนถึงไม่ไหลในเขตพื้นที่ตำบลท่าช้างทั้งหมดค่ะ ซึ่งทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ จันทบุรีปิยะ ศูนย์รถจักรยานยนต์ฮอนด้าที่ใหญ่ที่สุดในจันทบุรี มีสาขาครอบคลุมในทุกอำเภอนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานอยู่คู่คนจันทร์มาถึง 30 ปีค่ะ ดูแลรถของคุณทุกคันด้วยช่างผู้ชำนาญผ่านการฝึกอบรมจากทางศูนย์ AP Honda โดยตรง ท่านใดสนใจอยากจะออกรถจักรยานยนต์ Honda กับจันทบุรีปิยะเขามีโปรโมชั่นผ่อนถูกที่สุดในจันทบุรีด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็น dealer ในการจัดจำหน่ายโดยตรงท่านใดสนใจโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ 039-311-784 หรือติดตามข่าวสารต่างๆ ข้อมูลต่างๆ รวมถึงกิจกรรมสัมมนาคุณของลูกค้านะคะ ผ่านทางเพจ Facebook จันทบุรีปิยะค่ะชอ TM Leasing ค่ะ Leasing ดั้งเดิมของคนจันทร์ชอ TM Leasing รับจำนำทะเบียนรถ ทะเบียนรถยนต์ ทะเบียนรถจักรยานยนต์ และโฉนดที่ดินค่ะท่านใดสนใจติดต่อชอ TM ได้เลยนะคะ เขาไม่ได้ถูกที่สุดนะ แต่ว่าเขาสะดวกที่สุดค่ะ สำหรับคนที่เร่งรีบเงินด่วนอย่างนี้นะคะ ต้องชอ TM เลยค่ะ กู้เงินที่ชอ TM ง่ายมากๆ ปัจจุบันมีการให้บริการถึงบ้านด้วยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อชอ TM ค่ะ 0863355930 ทวนอีกครั้งนะคะ 0863355930 ชอ TM Leasing รับจำนำทะเบียนรถและโฉนดที่ดินค่ะ อาหารจีนครัวมณีจันทร์นะคะ สืบสานความอร่อยจากภัตตาคารไฮเตียง คู่เมืองจันทร์กว่า 50 ปี ด้วยรสชาติต้นตำรับ และที่สำคัญคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ รับประกันความอร่อยนะคะ เมนูนี้เลยค่ะ ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วกระเพาะปลาน้ำแดงนะคะ ขาหมูต้มกระเทียมมณีจันทร์ค่ะ3ชั้นหมั่น3ชั้นฮ่องกงหมั่นโถหัวปลาเก๋าต้มเผือกเป็ดปักกิ่งนะคะท่านใดอยากจะลองลิ้มชิมรสอาหารจีนเมนูพิเศษของครัวมณีจันทร์เปิดบริการทุกวันนะคะ 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มที่โรงแรมมณีจันทร์สำรองโต๊ะล่วงหน้าได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 039-373-666 ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะ CTV EV Bike จันทบุรีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหลายยี่ห้อรอท่านอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของไต้หวันที่มียอดขายสูงเป็นอันดับหนึ่งในประเทศ พร้อมรับการสนับสนุนค่าออกรถคันละ 18,000 บาทจากรัฐบาลด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ Cavallo Vespa และ AJ EV Bike ที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆ รอลูกค้าอยู่นะคะ และที่สำคัญมีของแถมอีกหลายรายการรวมถึงฟรีจดทะเบียนพรบได้ด้วยค่ะ ทางนี้ท่านใดสนใจทดลองขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของทางโชว์รูม CTV ได้เลยนะคะ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ติดกับโรงเรียนตังเองฝั่งเดียวกับโรงเรียนตังเองค่ะ มาทดลองขับขี่ได้นะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด สอบถามเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์ 0991641311 หรือติดตามผ่านทาง Facebook Page CTV EV Bike จันทบุรีค่ะ และนี่คือทั้งหมดของคนจันท์ทันข่าวในวันนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันปรมาผลอุดม ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ